สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ DK Auto Review ช่องของเราที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวรถยนต์แบบจัดเต็ม เจาะลึกทุกจุดเด่นและข้อสังเกต เพื่อให้ทุกคนได้ข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถอเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดประเทศไทย นั่นก็คือ Isuzu MU-X รุ่นปี 2025 ซึ่งมาพร้อมกับการปรับปรุงใหม่ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะไปดูกันเลยว่ารุ่นใหม่นี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Isuzu MU-X 2025 รุ่นนี้ได้รับการออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว ทันสมัยและแข็งแกร่งมากขึ้นกระจังหน้าใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมลวดลายแบบโครเมียมที่เสริมความหรูหรา ไฟหน้าเลดแบบบีบีมที่ส่องสว่างได้ดีขึ้น และเพิ่มระยะการมองเห็นในเวลากลางคืน เส้นสายของตัวรถมีความคมชัดและให้ความรู้สึกพรีเมียม กันชนหน้ามีการออกแบบให้ดุดันขึ้นพร้อมช่องดักลมที่ช่วยให้การระบายอากาศมีประสิทธิภาพดีขึ้น ด้านข้างมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ที่ช่วยเสริมบุคลิกให้ดูสปอร์ตและหรูหรามากขึ้น ราวหลังคายังคงมีมาให้สำหรับผู้ที่ต้องการขนสัมภาระเพิ่มเติม ส่วนด้านหลังของรถมีการออกแบบไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่มีความเรียวยาวและดูทันสมัยขึ้น มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Isuzu MU-X 2025 ได้รับการอัปเกรดให้มีความหรูหรามากขึ้น วัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมมากขึ้น ทั้งหนังแท้และวัสดุบุนุ่มที่ให้สัมผัสที่ดี เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง เบาะแถวที่ 2 สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย และเบาะแถวที่ 3 ได้รับการปรับปรุงให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น ระบบความบันเทิงภายในมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ดังที่ช่วยเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลง ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซนซึ่งช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับความเย็นสบายอย่างทั่วถึง ด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย Isuzu MU-X 2025 มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ที่ล้ำสมัย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ที่สามารถปรับความเร็วตามสภาพการจราจร ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนการจราจรด้านหลังนอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์รอบคันและกล้อง 360 องศาที่ช่วยให้การถอยจอดและขับขี่ในที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น ในส่วนของขุมพลัง Isuzu MU-X 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและตอบสนองได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ 1.9 ลิตร ที่ให้กำลัง 150 แรงม้าสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อ ซึ่งในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อจะมาพร้อมกับโหมด Terrain Command ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ในเรื่องขององค์การขับขี่ Isuzu MU-X 2025 ได้รับการปรับจูนช่วงล่างใหม่ให้มีความนุ่มนวลขึ้น โดยยังคงความมั่นคงในการเข้าโค้ง ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำและควบคุมได้ง่ายขึ้น การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีขึ้นจากการเพิ่มวัสดุซับเสียงรอบคัน ทำให้การเดินทางไกลเป็นไปอย่างเงียบสงบและสบายมากขึ้น นอกจากนี้ Isuzu MU-X 2025 ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย เช่นระบบสตาร์ทรถผ่านรีโมท ระบบเปิดปิดประตูท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับเท้า และโหมดขับขี่ Eco ที่ช่วยลดการใช้น้ำมันในเมืองสำหรับสีตัวถัง Isuzu MU-X 2025 มีให้เลือกหลายสีรวมถึงสีใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความพิเศษและโดดเด่น สำหรับราคาของ Isuzu MU-X 2025 ในแต่ละรุ่นจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับออปชั่นและระบบขับเคลื่อน ซึ่งราคาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.2 ล้านบาทไปจนถึง 1.7 ล้านบาทในรุ่นท็อปหากใครสนใจสามารถไปทดลองขับได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศ โดยรวมแล้ว Isuzu MU-X 2025 ถือเป็นรถอเนกประสงค์ที่คุ้มค่าทั้งในเรื่องของดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ระบบความปลอดภัยและฟีเจอร์อัจฉริยะที่ให้มาถือว่าจัดเต็ม ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับครอบครัวหรือคนที่ต้องการรถที่มีความแข็งแกร่งและหรูหราในคันเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างกับรีวิว Isuzu MU-X 2025 ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม DK Auto Review ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข่าวสารในวงการยานยนต์เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ